Welcome to D K AutoGarage.
เข้าไปกดติดตามช่อง DK AutoGarage กันก่อนเลยครับ เพราะที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดก่อนใคร วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi XFORCE HEV รถ เอส ยู วี Hybrid รุ่นใหม่ที่มาพร้อมเทคโนโลยีและดีไซน์สุดล้ำ รุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของ Mitsubishi ในปี สองพันยี่สิบหก ที่จะมาเจาะกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถที่ทั้งประหยัดพลังงานและยังคงความแข็งแกร่งในสไตล์ เอส ยู วี Mitsubishi XFORCE HEV สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นตั้งแต่ด้านหน้าที่ใช้ไฟหน้าเลดทรงเฉียบคมกระจังหน้าสไตล์ Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi และกันชนที่ออกแบบให้มีความบึกบึน ให้ความรู้สึกมั่นคงทุกครั้งที่มอง ด้านข้างตัวรถเส้นสายเฉียบคมพร้อมซุ้มล้อที่แข็งแรงและล้ออัลลอยขนาดใหญ่ทำให้รถคันนี้มีความดุดันและทันสมัยไปพร้อมกัน ส่วนด้านหลังติดตั้งไฟท้ายเลดแบบ signature ที่ช่วยเพิ่มเอกลักษณ์ให้ตัวรถดูแตกต่างและน่าจดจำ ภายในห้องโดยสาร Mitsubishi XFORCE HEV สองพันยี่สิบหก เน้นความกว้างขวางและความสะดวกสบาย เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูงที่รองรับสรีระได้ดี ระบบควบคุมอากาศอัตโนมัติแบบดิจิทัลช่วยปรับอุณหภูมิภายในให้เหมาะสมตลอดการเดินทาง แผงคอนโซลติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การใช้งานสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีมาตรวัดแบบดิจิทัลที่สามารถปรับการแสดงผลได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ ในส่วนของขุมพลัง Mitsubishi XFORCE HEV สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดที่ผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินประสิทธิภาพสูงกับมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อให้ได้ทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมันไปพร้อมกัน ระบบส่งกำลังทำงานอย่างนุ่มนวลและตอบสนองได้ดีเมื่อกดคันเร่ง อีกทั้งยังมีโหมดการขับขี่หลายรูปแบบที่ผู้ขับสามารถเลือกได้ตามสภาพถนนและสไตล์การขับ เช่นโหมด Eco สำหรับการประหยัดพลังงานสูงสุด โหมด Normal สำหรับการขับขี่ทั่วไป และโหมดสปอร์ตสำหรับผู้ที่ชอบความเร้าใจ ด้านความปลอดภัย Mitsubishi XFORCE HEV สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่รุ่นล่าสุด เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนรถในจุดอับสายตาระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำให้การขับขี่ในเมืองและการจอดรถเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ Mitsubishi ยังใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายมากขึ้น เช่นระบบกุญแจอัจฉริยะพร้อมปุ่มสตาร์ท ระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ช่องเสียบ ยู เอส บี หลายตำแหน่งระบบเครื่องเสียงพรีเมียมที่ให้คุณภาพเสียงสมจริง และพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังที่กว้างขวางสามารถปรับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ตามการใช้งาน เมื่อพูดถึงสมรรถนะการขับขี่ Mitsubishi XFORCE HEV สองพันยี่สิบหก มาพร้อมช่วงล่างที่ปรับจูนมาเพื่อให้เกาะถนนได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพเส้นทาง ระบบกันสะเทือนทำงานได้ดีทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางที่ขรุขระ เสียงรบกวนภายนอกถูกเก็บเข้าไปภายในให้น้อยที่สุด ทำให้ผู้โดยสารสัมผัสถึงความเงียบและความสบายในการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงโครงสร้างตัวถังให้มีความแข็งแรงมากขึ้น เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับในทุกสถานการณ์ Mitsubishi XFORCE HEV สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ที่มองหารถครอบครัวสไตล์ SUV ที่มีทั้งความทันสมัย ความปลอดภัยความประหยัดพลังงาน และสมรรถนะที่มั่นใจได้ในการใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือต่างจังหวัด รถคันนี้พร้อมจะมอบประสบการณ์ที่แตกต่างและคุ้มค่าให้กับผู้ใช้งานอย่างแน่นอน หากคุณกำลังมองหารถ SUV Hybrid ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและความปลอดภัย Mitsubishi XFORCE HEV สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม และถ้าอยากติดตามข่าวสารรีวิวรถรุ่นใหม่ๆก่อนใครอย่าลืมกดติดตามช่อง DK AutoGarage ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดติดตาม DK AutoGarage เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเสนอคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ